สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงอุปกรณ์เสริมของตัว MAGNEPAN รุ่น LRS Plus นะครับ จะเป็นตัวเสริมทำให้คุณภาพเสียงของ LRS Plus เนี่ยให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งนั่นก็คือตัวขาตั้งพิเศษของ MAGNEPAN นั่นเอง ตัวนี้สั่งทำเป็นพิเศษจากอเมริกาเลย ต้องบอกได้เลยว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพของลำโพงให้ดียิ่งขึ้น ทั้งด้านมิติเสียงและเวทีเสียงก็คือตัวขาตั้งพิเศษ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าขาตั้งพิเศษนั้นเป็นยังไงบ้างครับ มาดูเลยครับ นี่เลยครับ รูปร่างกล่องเป็นลักษณะนี้ฮะต้องบอกว่ากล่องนี่มีน้ำหนัก ผมว่าน่าจะประมาณสักเกือบ20 โลได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ มาแกะกล่องกันเลยครับ สินค้านี่ผลิตจากประเทศอเมริกานะครับ เรามาดู โอ้โห อันดับแรกนี่นะครับ เป็นคู่มือนะครับ แล้วก็มีน็อตให้เราเลือกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นทิปโทนนะครับ แล้วก็อันนี้มีน็อตยาวน็อตสั้น แล้วก็มีตัวปรับองศาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะประกอบยังไง โอ้โห อันนี้เป็นเหล็กตันเลยนะครับ มีน้ำหนักพอสมควร ต้องบอกว่า MAGNEPAN เนี่ย ถ้าเรามีฐานที่แข็งแรง ซึ่งระบบของ MAGNEPAN เนี่ยเสียงมันจะเกิดการสั่น เรามีฐานที่แข็งแรงและหนักเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ความนิ่งของเสียงและการสั่นของตัวเนี่ยมันจะสั่นเฉพาะเป็นแผ่นฟิล์มไมล่านะครับ ตัวฐานมันหรือตัวตู้มันเนี่ยตัวเขาเรียกว่าตัว body มันจะไม่สั่นตาม ถ้าได้ฐานที่ดี นี่ก็คือสำคัญเลยที่มีฐานที่แข็งแรง อันนี้เป็นฐานต้องบอกเลยโอ้โห สวยเลยนะครับ และการดีไซน์ของเขาเนี่ยพอยึดติดไปปุ๊บมันจะลอยเลย เหมือนกับลำโพงมันลอยเลยนะครับโอเค ข้างในก็มีให้มาแหมก็ต้องเขาแพ็คมาค่อนข้างจะดี เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีน้ำหนัก ถ้าเกิดเราไปโยนหรืออะไรเนี่ย มันก็จะมีปัญหาได้ อันนี้คือเฉพาะข้างเดียวนะครับ ผมว่าข้างนี้น่าจะสองตัวนี้ก็น่าจะหนักพอสมควรนะครับ อันนี้คือ2ตัว อันนี้ก็จะมีอีก นี่นะครับ ฐานมันตัวนี้สามารถใช้ได้กับรุ่น LRS Plus แล้วก็ใช้กับรุ่น 0.7 แล้วก็ 1.7 ได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพของลำโพงให้ดียิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการประกอบว่าเป็นยังไงนะครับ จากวิธีการใส่เราก็ดูจากคู่มือที่ทาง MAGNEPAN ได้ส่งมา จะมีวิธีการติดขายึดนะครับ อันดับแรกก็คือว่าเราเลือกที่จะใส่ที่เป็นแบบ inside หรือ outside ก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ความสวยงาม เดี๋ยวผมจะเลือกใส่แบบ inside แต่ห้ามใส่วิธีนี้นะฮะ วิธีนี้จะไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็หลังจากเราใส่ปุ๊บ ก็จะมี บอก ในการใส่ในแต่ละรุ่นด้วย รุ่นเก่าๆก็ยังสามารถใส่ได้ ไม่ว่าจะเป็น SMG นะครับ หรือแม้กระทั่งLRS นะครับ แล้วก็รุ่น 0.7 แล้วก็มาตัว 1.7i นั่นเองนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนในการใส่ที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดว่ามันจะต้องใส่ยังไงนะครับ คู่มือถัดมาที่เขาระบุอันนี้แหละครับสำคัญเลย ก็คือขา นะครับ มันจะต้องมีใส่แหวนเขาให้น็อตยาวมา 4 ตัว เราใช้ข้างละ 2 ตัว ต้องใส่แหวนเข้าไปด้วย ใช้แหวน 2 อันแล้วก็มีขายึด เพื่อจะได้มันมีองศาที่เงย แล้วก็อันนี้สังเกตจะมีสไปค์นะฮะ กรณีระวางพรมมันก็จะเพิ่มความนิ่งเสียงก็สงัดขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นขาตั้งแบบ high-end เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการใส่ดูครับไปครับ นี่นะครับ เราถอดน็อตขอขาเดิมออกก่อน จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าถ้า เป็นขาเดิมเนี่ยมันปรับองศาได้ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย ก็ปรับองศาได้เหมือนกัน ซึ่งเขาก็จะมีแหวน ใส่มานะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น SMG โทษทีรุ่น LRS พัดเนี่ย เราจะให้เป็นหน้าตรงเพราะเนื่องจากว่าลำโพงมีความสูงอยู่แล้ว ถ้ามันเพิ่มความสูง ก็แทบจะไม่จำเป็นต้องไป ทำอะไรเพิ่มเติม อันนี้ก็คือตัวน็อต ที่ มี ให้มาเป็นน็อตยาว อันนี้น็อตเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขาเดิม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ขาใหม่ที่เราจะลองดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องร้อยน็อตตัวยาวก่อนเข้าช่องนี้ แล้วก็ ใส่แหวนเข้าไป 2 อัน นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ส่วนน็อตตัวสั้นก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้ มาดูตัวลำโพงนะครับ เราจะเริ่มต้นใส่ เราจะเป็นลักษณะของ inside inside ก็คือเราจะใส่แบบนี้ นะครับ ถ้าเป็น outside ก็คือเราจะใส่แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความสวยงาม แต่ผมจะเลือกเป็นใส่แบบ inside นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ใส่น็อตตัวที่ 2 ก็หมุนระวังนะครับ ถ้ามัน รู้สึกว่ามันหมุนไม่ลงเนี่ยอย่าไปฝืนนะครับ ต้องให้มันลงล็อกนะครับ ก็ขันให้ตึงมือนะครับ อันนี้เป็นสูตรของ MAGNEPAN ว่าลำโพงจะต้อง เอียงนิดนึงนะครับ ถ้ามันหน้าตั้งไปบางทีเวทีอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลง แต่จริงๆแล้วเราก็ยังสามารถปรับตัว tip tone ในการปรับเงยหน้าหรือว่า ลดอาการเอียงได้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องลองฟังดู ส่วนขาตัวที่ 2 เราก็ต้องพลิกนะครับ เพื่อจะได้มันจะติดตั้งได้ง่าย แล้วก็ทำเหมือนเดิม นะครับ เราก็ ร้อยน็อต ตัวนี้สำคัญเพราะว่าถ้าฐานมันไม่ดี ถ้าเป็นไม่ได้เอาตัวที่2ใส่ไปอีกตัว ลงตัวนี้ก่อนจะได้ประคอง เพราะขามีความหนักก็ช่วยกันทำนะครับเพราะมีผมกับ ตากล้องเป็นหลาน <laughs> ให้มาช่วยถ่าย ขันด้วยมือก่อน ขันตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปขันตัวบน อีกทีหนึ่ง แล้วค่อยมาขันตัวล่างอย่าไปขันตัวล่างให้แน่นก่อนนะฮะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่ององศานะครับ ต้องบอกว่า ถ้าเราใช้ขาแบบนี้ มีลักษณะที่มัน ไม่แข็งแรงผลที่ได้ก็คือว่าคุณภาพเสียงที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็จะสั่นพอมันสั่นก็มันจะสั่นตามนั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ตัวขาตั้งลองตั้งดูว่าเป็นไง ก็จะเฉียงนิดนึง เดี๋ยวเราไปวางคู่กับตัวที่ยังไม่ได้ทำว่าเป็นยังไง สวยเลย นะครับถ้าเราเทียบจากตัวที่ยังไม่ ได้ใช้ขามันก็จะดูอันนี้ถือว่าสูงขึ้น แล้วก็ มีลักษณะการลอยและที่สำคัญเนี่ยอย่างที่ผมบอก เขาจะมีตัว tip tone มาด้วย ซึ่ง tip tone เนี้ย มันก็ช่วยทำให้เสียงมันนิ่งขึ้น แล้วก็ผมเชื่อว่า ยังไงเดี๋ยวตอนเรา test เสียงหรือทดสอบเราอาจจะ test ในกรณีที่เราไม่มีขากับมีขาแล้วเสียงเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าก็ทำให้ look มันดูใหญ่ขึ้นอลังการขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็น option อีกตัวหนึ่งถ้าหากท่านใดสนใจ ต้องการ ติดตั้งตัวเพิ่มขาตัว MAGNEPAN ก็สามารถติดต่อได้ที่ Save Audio and Video หรือตัวแทนจำหน่ายของ Save Audio ได้ทุกที่นะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นการถ่ายทอด ทดสอบการฟังว่าใส่ขาแล้วเป็นยังไงแล้วไม่ใส่แล้วเป็นยังไงครับผม